สนับสนุนรายการโดย GPX Dare to Challenge
สวัสดีครับ พบกับรายการ GreatBiker Talk กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณทาง GPX Dare to Challenge ผู้ให้การสนับสนุนรายการอย่างเป็นทางการด้วยครับ เอาละครับ ก่อนที่เราจะไปพบกับเรื่องราวที่เราจะมาพูดคุยกันในครั้งนี้นะครับ มาพบกับข่าวสารจากทาง GPX กันสักนิดหนึ่งนะครับ โดยเราจะพาไปดู GPX Legend 250 Brighton นะครับ เวอร์ชั่นตกแต่งที่เป็นผลงานของทาง Ranger โคราชนั่นเองครับ โดยการตกแต่งครั้งนี้นะครับจะเป็นการเสริมหล่อด้วยงานสร้างท่อคู่โครเมียมออกทางด้านซ้ายและก็ด้านขวานะครับในดีไซน์ที่เสริมความคลาสสิกความ cool ให้กับตัวรถได้อย่างลงตัวมากยิ่งขึ้นนะครับ ยิ่งทำให้ GPX Legend 250 Brighton คันนี้หล่อเท่นะครับ พกพาพิกัดความหล่อมาแบบจุใจนั่นเองครับ ซึ่งถือว่าเป็นทางเลือกที่น่าสนใจมากๆเลยทีเดียวนะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบความคลาสสิก แต่ว่ายังต้องการความแรงของตัวเครื่องยนต์อยู่นะครับ GPX Brighton จะมีราคาอยู่ที่เพียง 86,500 บาทเท่านั้น เรียกได้ว่าคุ้มค่าเอามากๆเลยทีเดียวกับเครื่องยนต์แบบ 2 สูบนะครับ แล้วก็การจ่ายน้ำมันด้วยระบบหัวฉีดนั่นเองครับ เอาละครับ กลับเข้ามาสู่เรื่องราวที่เราจะมาทอล์กกันในครั้งนี้นะครับ ซึ่งเราจะมาพูดคุยถึงความเป็นไปได้ของรถมอเตอร์ไซค์รุ่นหนึ่งนะครับจากทาง Honda ที่เชื่อว่ามีหลายคนนะครับกำลังจับตาดูอยู่ว่ามันจะมีโอกาสเข้ามาทำตลาดในประเทศไทยเราด้วยหรือเปล่านะครับกับเจ้า CB350 นั่นเองครับ ซึ่ง Honda CB350 นี้นะครับก่อนหน้านี้เนี่ยได้มีการเปิดตัวในประเทศอินเดียอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ แล้วก็ถูกส่งออกไปยังประเทศญี่ปุ่นนะครับในชื่อของ GB350 ที่จะมีรายละเอียดพื้นฐานเหมือนกันนะครับ แต่ว่าจะต่างกันที่ชื่อรุ่นในการทำตลาดนั่นเอง แต่ว่าประเด็นนี้นะครับล่าสุดก็คือทางบริษัท Honda Motorcycle and Scooters India หรือว่า HMSI นะครับได้ทำการประกาศออกมาอย่างเป็นทางการว่าพวกเขาได้จัดตั้งแผนกใหม่ที่จะมุ่งเน้นในการส่งรถมอเตอร์ไซค์จากประเทศอินเดียไปยังประเทศอื่นๆนะครับ ซึ่งถือว่าบริษัทนี้เนี่ยเป็นบริษัทย่อยของ Honda Motor Company ในญี่ปุ่นนั่นเอง และก็แน่นอนครับหนึ่งในรถมอเตอร์ไซค์จากทาง HMSI ประเทศอินเดียนะครับที่เรียกได้ว่าน่าสนใจเอามากๆสำหรับตลาดโลกก็คือ Honda Highness CB350 คันที่เรากำลังพูดถึงอยู่นี้นะครับที่มาในแนวคลาสสิกอย่างเต็มตัว แล้วก็มีการเปิดตัวกันไปในประเทศญี่ปุ่นก่อนหน้านี้อย่างที่เราเกริ่นไปนะครับในชื่อว่า Honda GB350 และก็เป็นกระแสที่เรียกได้ว่าสร้างความฮือฮาเอามากๆครับ โดยความจริงแล้วนะครับก่อนหน้านี้ทาง Honda ประเทศอินเดียนั้น ได้เริ่มส่งออกรถมอเตอร์ไซค์สู่ตลาดโลกตั้งแต่ปี 2001 แล้วครับ แต่ว่าการประกาศในครั้งใหม่ครั้งนี้นะครับ วิเคราะห์ได้ว่ามันจะเกี่ยวข้องกับโมเดลใหม่ๆในปัจจุบันนะครับ อย่างเช่น CB350 Highness นั่นเอง ซึ่งนั่นก็เท่ากับว่าตลาดในประเทศไทยเรานะครับ ก็เรียกได้ว่ามีโอกาสสูงมากขึ้นเลยทีเดียว ที่จะมีการนำเข้ารุ่นนี้มาขายกันในอนาคตอันใกล้นี้นะครับ ประกอบกับกระแสข่าวก่อนหน้านี้เนี่ยที่ทางเราได้นำเสนอไปด้วยนะครับ มีการสำรวจความต้องการว่าชื่นชอบรถรุ่นนี้ไหมอยากให้เอามาขายหรือเปล่านะครับ ทั้งหมดนี้นะครับเรียกได้ว่ามีความเป็นไปได้สูงมากกว่าเดิมแน่นอน แต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็คงจะต้องอยู่แค่ในเรื่องของเวลาเท่านั้น ว่ามันจะมีการเปิดตัว Honda CB350 Highness และอาจจะรวมไปถึง Honda CB350 RS ที่เป็นแฝดคนละฝานะครับ เครื่องยนต์พื้นฐานเดียวกัน โครงสร้างเหมือนกัน แต่ว่าการตกแต่งเบาะนั่งนะครับ แล้วก็สไตล์อื่นๆ นั้นจะมีความแตกต่างกัน ซึ่งตัว Honda CB350 Highness เนี่ยจะมีความคลาสสิกอยู่อย่างเต็มตัวใช่ไหมครับ แต่ว่า Honda CB350 RS เนี่ยจะมีความโมเดิร์นนะครับเข้ามาผสมผสานในบางส่วนด้วยนั่นเอง ตัวรถรุ่นนี้นะครับจะมีเครื่องยนต์ขนาด 348.39 ซีซี 1 สูบระบายความร้อนด้วยอากาศครับ ให้แรงม้าสูงสุดที่ 20.8 bhp ที่ 5,500 รอบต่อนาที แล้วก็แรงบิดเนี่ยจะอยู่ที่ 30 นิวตันเมตรที่ 3,000 รอบต่อนาที ซึ่งถือว่าเป็นแรงบิดที่มาเร็วเอามากๆนะครับ เน้นอัตราเร่งที่ยอดเยี่ยมในย่านความเร็วต้นถึงกลาง ฟีเจอร์ครับก็จะมีระบบกันสะเทือนหน้าแบบ telescopic นะครับ ส่วนด้านหลังจะเป็นแบบ twin โช้คคู่ เบรกจะเป็น ABS ทางด้านหน้าและก็ด้านหลังครับ ดิสเบรกขนาด 310 มิลลิเมตรด้านหน้าและก็ด้านหลัง 240 มิลลิเมตร ระบบเกียร์นะครับจะเป็นแบบ 5 สปีดนะครับ แล้วก็ยังมีฟีเจอร์อย่างระบบ HSTC Honda Selectable Torque Control นะครับ ตัวป้องกันล้อหมุนฟรี ส่วนแชสซีจะเป็นแบบ Half Duplex Double Cradle แล้วก็มีระบบเชื่อมต่อบลูทูธนะครับกับสมาร์ทโฟนสำหรับการนำทาง แล้วก็การควบคุมการเล่นเพลง การรับสายเข้าออกข้อความต่างๆ พวกนี้ได้นะครับ ซึ่งก็จะเป็นฟีเจอร์คล้ายๆกับ Honda Forza 350 ในเวอร์ชัน Road Sync นั่นเอง คาดว่าในปี 2022 ข้างหน้านะครับ เราจะได้เห็นความเคลื่อนไหวที่ชัดเจนมากขึ้น ของรถมอเตอร์ไซค์รุ่นนี้กันแล้วสำหรับการทำตลาดในประเทศไทย หรือว่าอาจจะรวมไปถึงประเทศอื่นๆนะครับ นอกเหนือจากในอินเดียและก็ญี่ปุ่นที่วางขายกันอยู่ในตอนนี้อย่างเป็นทางการนะครับ ราคาของอินเดียเนี่ยนะครับอยู่ที่ไม่ถึง 100,000 บาท แต่ว่าถ้ามาประเทศไทยเรานะครับ ถ้าเป็นการนำเข้าจากอินเดียมานี้นะครับ ดูจากโครงสร้างราคาและก็องค์ประกอบต่างๆ แล้วเนี่ย ก็คาดว่าน่าจะอยู่ที่ราวๆ100,000ต้น ไม่เกิน 100,000 กลางครับสำหรับราคาของรถรุ่นนี้นั่นเอง สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทาง GPX Dare to Challenge ผู้ให้การสนับสนุนรายการอย่างเป็นทางการด้วยครับ แล้วพบกับรายการ Great Biker Talk กันใหม่ได้ในโอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนรายการโดย GPX Dare to Challenge.